เอ้ยมันตี้เดียวแต่มันแยกกันลง
เองจัดการหมดเลย
เฮ้ยมันยัด อะไร
บนบ้าน มันไม่มีปืน มันได้แล้ว
อืม
ได้ปืนแล้ว
นี่ยังไม่ได้
ดักว่ะ มีระเบิดเปล่า
บอ
หรอหรอ หรอหรอ บนบ้าน
บนบ้าน
หรอ
คุยกับใครอ่ะ
ได้ยินไหม
เดี๋ยวคนบนบ้าน
เฮ้ยมันโดด
แน่เปิดไมค์ด้วยไม่คุยด้วยฆ่าเลย แป๊บหนึ่งนะ
มีคูณแปดเหลืออันหนึ่งมีใครไหม
เอาบอ
โอ้ยเอ้
ขอโทษหลาย ๆเด้
เฮ้ย
ย
อ
เฮ้ยเพื่อนนี่
ช่วยเพื่อนหน่อย กี่ตัว โอ้ยโอ้ย
อืม
มันไม่ตายหญิง รั้วเจ็บแล้วรั้วเจ็บแล้ว
ไปไปไปพี่จะไปทางนั้น สองทางเลยโดนสองทาง
เอายิงยิง เออลากมัน
เฮ้ยกระสุนหมด
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
มาแล้วหญิงมาแล้วทางนี้มาแล้ว
เออ
เฮ้ยยเอาเรื่องนะครับเอา
ก็มาดิ
ขอบคุณครับ
โอ้
เก่งอย่างวะเบอร์สอง
ก็โหดอะครับน้อง
แบก สองแบกวะ
ถ้าระเบิดมานี่ไปหมดแล้วเนี่ยจุ้มมันอยู่อย่างนี้
ๆโอ้ยอะไรครับเนี่ย มีหมายความว่าไงเนี่ย
ฝั่งนู้นน่ะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ตายหมดปะ
ยังยัง
ยังยัง
ไม่เห็นน่ะ
รถ มาอีก
ไอ้คันเมื่อกี้มันไม่ใช่มันไปชุบเพื่อนเหรอ
โปโป
หมดยังเฮ้ยยัง มองไม่เห็น
มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
สองตัวเหลือสองตัว
ยิงสุ่มมาเนี่ย
เขาไม่เห็นอะไรเลย
เออ
สองตัว
ไม่เห็นนะ
ยิงมั่วแล้วกัน
เฮ้ยบนเขาแล้ว
โอ้ยเหี้ยระเบิดใคร
ระเบิดมันมีตัวชิดตัวหนึ่งอะไม่รู้อยู่ตรงไหน
โอ้ยโอ้ย
ต้องคานไปหามันใช่ไหมเนี่ย
วิวระวังนะหน้าวิวอ๋อวิวนอน
มองไม่เห็นเลย เฮ้ย
ไม่ขี่รถไปอ้อมมัน
โอ้อ้อมอันตรายปะเนี่ย
บนเขาตัวหนึ่งแล้วตัว
นี่รถนี่หว่า
หมอกมันเริ่มจางแล้วปะ
อ๋อเจอแล้ว ใช่ปะวะ
แล้วตัวหน้าเราล่ะ
โอ้ยมอไซค์ไม่ใช่ ก็คนนอนแม่งมอไซค์ อ๋อน่ะ
มองไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังหินหลังหินตัวหนึ่ง
เย่หมดตี้ อืมสองตี้เปล่าวะ ไปวิว
ออกมาก่อนได้ปะ เออ
เพื่อนยัดแล้วนะ
มันยัดกันมันยัดกันเออไปเลย ตึกนี้มีว่ะ อุ้ยระเบิด
เฮ้ย
มัน ไปนะ
เอาไฟเฮีย
นอนนอนนอน หมอบ
มาไม่ไหวอ่ะ
เอ็มไม่กดนอนกดนอนมันจะหาย ระวังเด้อ
เดี๋ยวเพื่อนระวังนะ เดี๋ยวยิงชุบเพื่อนได้ไหม เขาไปช่วย
ได้เดี๋ยวเขาชุบเดี๋ยวเขา
ฝั่งนี้โดดมา
Marked a location.
ระวัง
ไอ้เหี้ย
mark ให้อยู่ mark ให้อยู่เมื่อกี้ ของระเบิด
หลังกำแพงเหรอ
ออกจากห้องนี้เลย
ทางต้นไม้หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ
ชั้นบนคือไม่มีแล้วใช่ไหม
มี
บน
ตัดฟ้าตัวหนึ่ง
มีเสียงอะไรอะจอแจจอแจ
ตัดฟ้า
มันอยู่บนดาดฟ้า โดนมาแล้ว
ไม่โดนเฮ้ยเอาอยู่ในห้อง
Marked a location.
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
มาละ
ดักฝั่งนี้หน่อยดัก
ข้างล่าง
ชุบยัง
ฝั่งนี้หน่อย
เขาชุบอยู่ยิง
ดักบันไดหน่อยยิง
โอเค อ่า เจ็บ ออกไปข้างนอก
ตัดฟ้าแล้วขึ้นดัดฟ้าไปแล้ว
มีที่อื่นเข้า
อืม นะคะคูณหกไหม
บอ
โอเค
วันนี้ไม่นิ่งนะ เดี๋ยวเอาคูณแปดไหมเอาคูณแปดไหม
โอเค
เอาเพื่อนทิ้งคูณหกคูณหกมาให้เขา นี่ครับ
ขอบคุณครับ
Watch out!
อ้อยอชนชน เห็นละอยู่ตึกนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
เนี่ยมันนอนบนหัวเราเนี่ย งูอยู่อะ
เหลือตัวเดียวนี่ใช่ปะข้างบน
น่าจะ
ไม่แน่ใจ
แต่ว่าที่อื่นมันเข้าไง
Watch out!
ใช่
โอ้ยเหี้ยโดนเอา ซื้อทำไม
เหมือนมันโดนไปอีกตึกหนึ่งปะ
ใช่ โหยาหมดแล้ว มีสักก้อนเลย
อืมไม่มีแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยมันยิงที่อื่นเหรอ
เขามียาเอ้ย
เฮ้ยวิววิวระวัง
เขามียาเขามียา
เอาแล้วได้แล้ว
เอาคนละก้อนไหมแบ่งไปไหม
ได้แล้วครับได้แล้ว
ยิงได้ยายังยิง
ยังมีอยู่ไอ้ยไอ้ยโยโยโยแม่งไอ้สัส
อุ้ยเอดับ <laughs> เฮ้ยลองระเบิดนะ
เนี่ยได้ให้ยาจริงแหละ
ได้ใช้ โอ้ยมีคนขโมยยา
นี่มาเอา
ไหนอะ
มาดิวงเราอะ คนเหลือเยอะนะเนี่ย7 คนเลยอะ
เล่นยากว่ะเฮ้ย
ต่อมันเล่นได้หรอก
เอาเหรอ
เออ
อืม ลาก
ไอตัวอยู่ตึกข้างๆเหรอ
ตึกนี้ยังอยู่
Marked a location. Watch out!
ตัวนี้มีตัว
Marked a location.
วงออกอ่ะ เราต้องเอาซ้ายนี่ป่ะตึกซ้ายเนี่ย
Attack the mark.
ไม่ใช่ มันเห็นตัวหนึ่งมั้ง
ลองนะสโมกก่อน
เก้มันอยู่ชั้นสองอ่ะ ใครจะปาไฟ
ไปข้างบนสโมก
มันดักอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
ข้างนอกก็สโมก
Marked a location.
โอ้ยโอ้ยบนเขายิง
ลองบนเขา เข้ามาเข้ามา
มันหัวน่าจะสองตัว
เราเคลียร์ป่ะมา ข้างนอก ไม่เห็นหรอข้างบนเอ้ยข้างล่างข้างล่างอยู่ชั้นล่าง
เฮ้ยเหมือนมีเสียงนอนเลย
เฮ้ยบนหัวนี่ว่า
ไม่มันโดดแล้วเนี่ยมันโดดแล้ว
ที่เห็นไม่ใช่ชุดนี้
Marked a location.
นี่โคตรเจ็บเลย
Marked a location.
โล่งอะ
Get in the car.
ต้องเอาสโมกปลาเข้าไหมนะ
หลังเคลียร์หมดแล้วเหรอ
ยัง
ไม่ใช่44เหรอเนี่ย เย
ข้างล่าง
้
เอาลงข้างล่างยิง
Watch out!
ระวังนะ ไอ้ตัวนั้นน่ะยิงไปตอนแรกอะ ครับ
โอ้ยอ๋อต้นไม้
Marked a location.
ไม่ดูมัน เออ
สวย
โอ้
We are number one. Victory belongs to us. Victory belongs to us.